มาดูต่อนะครับ ตัวนี้ KOMATSU ครับพี่น้อง มานพ Channel นะครับ ตรงนี้ทำงานชั่วโมงครับ
ไกลไปบ้าง ไปไล่แม่มไกลบ้างตัว เออเธอเลย รถพี่ร้อยไกลเลย ก็ได้
อันนี้ทีมงานเยอะครับ
ตอนตึงโหมน
ไกลเลยไกลเลย
ไกลเถอะเข้าไกลเจ้าเลย
หน่อยเจ้ารถมาบี้เหรอ ต่อเลยต่อเลย
ไกลคือแบบไกลบ้างไกลไปเต็มเลย
เฮ้ย โอ้ยแป๊บ
ไกลเจ้า เย้
วันนี้มาทำงานชั่วโมงครับพี่น้อง
เดี๋ยวบอล อยากของงูจุ๊บ
ตัวนี้เอามา ได้เมื่อวานครับผม อยู่ที่ราคา 400,000 กว่าครับ
ไร
เป็นการลอกคลองครับผม น่าจะลึกอยู่ที่ประมาณ1 เมตร 1 เมตรครับ เป็นคลองเก่า สำรวจดูครับ สำรวจดูทาง เป็นงานชั่วโมงครับผม ตัวนี้128ครับ
กายมอตาพ่อจ้า มอตาพ่อจ้า
มาดูปลาไหลกันครับพี่น้อง โอ้โหปลาไหลนะ ตัวเล็ก เป็นลูกมันครับพี่น้อง
ลูกคนเดียว ตู้เยอะไปด้วยตู้เลย ก็เมียนเนี่ยก็ซาลือเนาะ
ครับปุงกีอาจจะรวมไปหน่อยครับ
ก็เลยคือช็อตมาดูก็คือดู มาแล้วรำรวยจะพอตรง
โอ้
ลืมมาเนี่ยเลยลืมแล้ว การเลยว่ะ ตามเนี่ยเพราะเลยพอจะมีทิศตามเลย จำเลยหมูยิงไกลติดกัน
ลูกตัวนู้นน้องด้วยน้องคอเลยลูก
เอาตรงนี้
น้องคอเลย
ตามไหนต้น
เลยน้องคอเลย
ลูกคอเลย
ลูกคอเลย
มาดูปลาไหลครับผม
ลูกลงให้ โอ้มันจะนั่งเครียดหน่อย
จะให้เลยเรื่องจะให้อ้น
หรือจะให้น่ะ เรื่องรถเขาจะให้
ไปเอาปลาไหลก่อน โน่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  ปลาไหลครับปลาไหล คลิปนี้ฝากไว้ที่นี่ก่อนนะครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ